เทศบาลสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขต โดยเอาพื้นที่ของเทศบาลอื่นเนี่ยมารวมด้วยได้หรือไม่นะครับ ถ้าสามารถกระทำได้มีขั้นตอนอย่างไรคำตอบในเรื่องนี้นะครับคำตอบในเรื่องนี้ก็คือได้นะครับ ได้โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ วงเล็บ 1 ประชาชนที่ประสงค์จะไปอยู่กับเทศบาลอื่นจะต้องยื่นคำร้องต่อเทศบาลที่ตนมีภูมิลำเนาอยู่ และเทศบาลที่ต้องการจะไปอยู่ วงเล็บ 2 เทศบาลทั้งสองแห่งจะต้องตรวจสอบเหตุผลและความจำเป็น แล้วรายงานให้ผู้กำกับดูแลทราบ วงเล็บ 3 จังหวัดจัดประชุมราษฎรในเขตเทศบาลที่จะแยกพื้นที่บางส่วน และเทศบาลที่จะรับรวม วงเล็บ 4 หากประชาชนในเทศบาลที่จะแยกพื้นที่บางส่วน ยินยอมให้ไป และเทศบาลที่จะรับรวมก็ยินยอมรับ ให้ส่งเอกสารให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจำนวน 30 ชุด ดังนี้ 4.1 สำเนารายงานการประชุมของราษฎรตามข้อ 3 4.2 เหตุผลความจำเป็นของเทศบาลที่จะแยกพื้นที่ไปรวม และเทศบาลที่รับพื้นที่เข้ามารวม วงเล็บ 4.3 ข้อมูลพื้นฐานของเทศบาลทั้งสองแห่ง วงเล็บ 4.4 ความเห็นของสภาเทศบาลทั้งสองแห่ง 4.5 ความเห็นของอำเภอและจังหวัด 4.6 แผนที่และคำบรรยายแนวเขตใหม่ของเทศบาลทั้งสองแห่งขนาด 1 ต่อ 50,000